เห็นไหมคะเนี่ยจะมี ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเนาะเพิ่งเจอนะคะ มันจะมีหนอนชอนกิ่งอะค่ะ เนี่ยทำให้กิ่งเรา เห็นไหม ทำให้กิ่งเราแห้งอยู่ๆก็แห้งเหี่ยวไปเลยเนาะเนี่ยจะเป็นรูๆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดเข้าไปดูดีๆเนาะมันจะมีหนอนอยู่ข้างในอะค่ะ หนอนกระดึบกระดึบอยู่ข้างในอะ เนี่ยทำให้ยอดเราแห้งตายแล้วก็เอ๊ะทำไมต้นไม้เราตอนแรกก็สวยอยู่ดีไปไปมาๆแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายไปเลยก็มาไล่ดูเนาะก็จะมีหนอนอยู่ข้างในนะคะ เป็นอันตรายอีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะคะ กินแบบไม่เหลือเลยนะคะ กินหมดเลยอะ หักออกไปเลยแล้วกันเนาะ เสียดายนะคะ กินลงไปเยอะเลยนะคะ นู่นไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะต้นนี้เนาะ เขากินลงไปเยอะมากเลยอะค่ะ หักออกไปเลยแล้วกัน เหลือแค่นี้ นี่กินลงมาเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดเราไม่หักทิ้งเนาะเขาก็จะกินลงไปเรื่อยๆอะหนอนอะ เดี๋ยวต้นไม้เราก็จะตาย หักทิ้งไปเลยค่ะ เสียดาย แต่ก็ต้องหัก สวัสดีค่ะ มีใครเป็นเหมือนเราไหมคะ ตอนแรกก็สวยดีๆ อยู่ๆยอดก็มาเนี่ย แห้งตายลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็แปลกใจเนาะตัดออกก่อน ยอดเขาก็จะแบบ ฝ่อนะคะ นี่ฝ่อลงไปเนาะฝ่อแล้วก็จะ เนี่ย ไหนล่ะ อยู่นี่เนาะ เนี่ยก็จะฝ่อเป็นรูลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะปัญหา ในการทำสวนเนาะก็จะเจอมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้มีแค่รดน้ำเนาะ ไม่ได้มีแค่ให้ปุ๋ยให้ยานะคะ ก็จะมีเนี่ยอยู่ๆยอดก็ แห้งไปอย่างนี้เลยก็มีนะคะ ค่ะเห็นกิ่งนี้ไหมคะ กิ่งนี้นะคะเราก็แปลกใจอยู่ครั้งที่แล้วนะคะ ว่าทำไม กิ่งเราอยู่ๆก็เหี่ยวแล้วก็แห้งไปเฉยๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเกิดจากอะไร แต่พอมาเนี่ยก็เลยมาสังเกตดูเนาะเห็นไหม เดี๋ยววางลงมาให้ดูก่อน นี่เห็นไหมคะ มันมีหนอนนะคะ หนอนเข้าไปชอนไชอยู่ตรงเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย ตรงลำต้นมันนะคะ เนี่ย ก็เลยทำให้ยอดเขาตายนะคะ ยอดตาย แห้งลงไปเลยนะคะ เสียดายมาก แล้วหนอนนี้ต้องกำจัดยังไงเลยเนี่ย มาได้ไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเนาะ
เซ็งเลย
นี่นะคะ เนี่ยเป็นเกือบทุกต้นเลยนะคะ แก้ไขยังไงดีเนาะ ใครมีวิธีแก้ไขก็แนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เนี่ย หนอนเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้เนาะ สิ ค่ะ ก็พามาดูปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ